สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ เปลี่ยนแผงนะฮะ แผง อันนี้เป็นแผงวงจร ของบล็อกไร้สาย ซึ่งมี สวิตช์ตัวนี้นะฮะ นี่ล็อกเปิดปิด นี่ล็อกตรงกลาง ซึ่งตัวนี้ได้เสียลง นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสียตรงแผงวงจรตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ส่วนใหญ่ไม่เสียนะครับ แต่ว่าเมื่อสั่งซื้อมา เขาก็จะแถมสวิตช์นี้มาให้ด้วยนะฮะเราก็เปลี่ยนไปเลย ซึ่ง ซึ่งตัวนั้นอาจจะไม่เสียนะฮะ มันจะเท่ากันพอดีแล้วเป๊ะเลยฮะ อันนี้ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ ซึ่งมันจะ มาให้กับตัวนี้นะฮะ เพราะนั้นตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับ มันก็มีสวิตช์แล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วย ตัวนี้ผมถอดออกนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้กับตัวเดิมของมัน ตัวเดิมมีสามขา แต่เป็นขาที่ยาวนะฮะเห็นไหมขายาว นี่เป็นขาสั้น ผมก็ ถอดออกแล้วใส่ตัวนี้แทนเข้าไป อันนี้ผมได้เชื่อมด้วยตะกั่วนะฮะ ก็มีสีเหลือง แล้วก็มีสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง สีแดงนี่เป็นไฟบวก นะครับ อันนี้เป็นไฟลบสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นี่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ สวิตช์ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำนี้ก่อนนะหดท่อนี้ก่อน หลังจากเราเชื่อมไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นของใหม่ เราจะหดท่อนี้ก่อน แล้วก็ร้อนนะฮะ ร้อนแป๊บหนึ่ง เราจะหดท่อนี้นะฮะ หดพร้อมกันเลยนะสาม ท่อนี้ก็เป็น ท่อหดนี่ก็ดีอย่างนะครับ โดนความร้อนมันก็จะหด เห็นไหมมันจะหด จริงใหญ่นะฮะ มันต้องหดได้อีกนะฮะ มันต้องหดได้อีกอ่า นี่นิดนึงนะฮะ อ่า โอเคครับ มันก็หดได้ประมาณนี้ อุ่นร้อน นะครับ มันก็หดได้ประมาณนี้ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ ท่อหด โอเคนะครับ หลังจากเรา ใส่ท่อหดเราก็จะมาใส่ ใส่อะไรครับ ใส่สวิตช์ตัวไหนเอ่ย นี่ตัวนี้ตัวที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้นะฮะ สวิตช์ใส่ไปยังแบบนี้นะฮะ ใส่ให้ถูกนะครับ ขอดูอีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะใส่อย่างนี้นะฮะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้นะฮะต้องกดให้ถูก อ่าเสร็จแล้วเราใส่ยังไง เราก็ต้องวางสายให้มันตรง วางสายมันตรง ตรงนี้ ค่อยๆวางนะฮะวางสายให้ตรง ผมจะใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่สวิตช์ ซึ่งมันจะต้องอยู่ท่านี้นะฮะดูดูดู อยู่ท่านี้นะฮะ กดลงไปแบบนี้ฮะต้องอยู่ ตรงนี้ก็ต้อง อยู่ท่านี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนจะมีล็อกอยู่ เนี่ย เนี่ยต้องอยู่ท่านี้ ขออภัยนะฮะมันยังไม่ตามแนวนอน นี่เห็นไหมฮะต้องอยู่ท่านี้นะครับ ส่วนสายนี้ก็ต้องหักลงไป ให้มันซ่อนไว้เดี๋ยวอย่ามัน อย่าให้มันบัง ซ่อนไว้แบบนี้ ส่วนสายเนี่ยมันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ สามเส้น นี่เราก็ต้องให้อยู่ ในร่องนะฮะให้ต้องให้อยู่ในร่อง ตรงนี้อยู่ร่องเดียวกันนะครับ เนี่ยต้องแบบแบบนี้ส่วนสวิตช์ นะครับ สวิตช์สายตรงนี้ก็ให้อยู่ในร่องเล็กร่องสุดท้ายนะฮะร่องนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมา ก็วางไฟไว้ นะฮะวางไฟไว้แบบนี้มันจะมีไฟอยู่นะฮะเดี๋ยวก็ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านบนนะครับ ต้องล็อกไว้ด้านบน เนี่ยมันก็ต้องเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะฮะ มันข้ามไปข้างบนนะฮะต้องข้ามไปข้างบน เนี่ยต้องข้ามอย่างนี้นะฮะ เนี่ยต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้นะฮะ แป๊บนึงต้องให้อยู่ ในร่อง นะครับมันจะโผล่มานิดนึง ถ้าอย่างนี้ไม่โอเคนะครับไม่โอเค ไฟมันจะยาวกว่ากันหรือเปล่า ให้มันโผล่มานิดนึงดีกว่า เนี่ยแบบนี้นะฮะ มันโผล่มานิดหนึ่งแบบนี้ ส่วนสายก็หักมาอยู่อย่างนี้นะฮะ อ่าส่วนสวิตช์ นะครับ ดูสวิตช์ให้ดีนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวควบคุมอยู่ เราใส่ไปแบบนี้นะฮะ ปิดเปิด เนี่ย สวิตช์ตัวนี้นะฮะ เนี่ย มันจะขึ้นลงแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีร่อง จะมีร่อง เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะมีร่องนะฮะเห็นร่องไหมครับมันจะต้องเข้ากับบล็อกนี้ ร่องนี้เป็นตัว ปิดเปิดสวิตช์นะครับ เป็นตัวล็อกถ้าอยู่ตรงกลางคือล็อกเนี่ยอยู่งี้คือล็อก ไปด้านล่าง นะฮะมันจะเปิดปิดซ้ายขวานะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะฮะอยู่ร่องมันนี้พอดีเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาไป ฝา นะครับฝาของมันก็ประกบไป อันนี้ถ้าของใครไม่ทำงานนะครับท่านอย่าเพิ่งท่านต้องวัดแบตก่อนนะว่าแบตเสียหรือเปล่า ถ้าแบตไม่เสียก็แสดงว่า แผงวงจรตัวเนี้ยเสีย มันมันเสียง่ายนะฮะ ไม่รู้รุ่นนี้มันเสียง่าย ก็จะเป็นลักษณะนี้ไฟจะโผล่มา อ๋อตรงนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ สายนี่มันต้องเก็บให้ดีหน่อย ครับหลังจากจัดสายนะฮะเราก็จัดสายให้เรียบร้อยนะตรงนี้ต้องสำคัญนะฮะตรง สวิตช์ปิดเปิดมันมีจะมีตัวล็อกอยู่นะฮะเราก็ใส่ตัวล็อกให้ดีนะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวกดเนี่ยมันจะมีตัวล็อกรูอยู่นะครับ เนี่ยมาตัวเนี้ย นี้ก็ใส่ให้ตรงล็อก นี่ก็กดลงไปนะครับ แต่ว่าจะมีสวิตช์นะฮะสวิตช์ที่ สามารถที่จะ ใส่แบบนี้นะฮะให้ตรง มันจะตรงกันนะฮะสวิตช์ สวิตช์กดนะฮะมันจะตรงกัน เราก็ใส่ให้เรียบร้อย ค่อยๆครอบลงไป ตรงนี้ด้วยฮะ ตรง มันจะตรง เนี่ยสายเนี่ยเห็นไหม สายมันโผล่มา เนี่ย นี่คือปัญหานะ ตรงนี้นะฮะเราก็ต้องดูสวิตช์เนี่ย เนี่ย ซ้ายขวาเห็นไหมถ้าตรงเนี่ยตรงกลางก็คือล็อก ต้องใส่ให้ดี โอเคนะครับมันก็พอได้ ใส่น็อตใหญ่ไปตรงนี้นะ น็อตยาวสองตัวนะฮะผมถอดออกสองตัว ขันเข้าไปนั่นก่อน ไฟจะโผล่มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับหลังจากเราเปลี่ยนแผงวงจรแล้วก็ สวิตช์ของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ต้องสังเกต ใส่ ให้ครบนะฮะ ทีนี้ก็ ขันให้แน่นพอตึงมือนะฮะ ทุกตัวเลย ที่ร่วงหมดฮะหายไปไหนน็อต พอตึงมือนะฮะอย่าไข อย่าขัน แบบ แรงมากไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องของพลาสติก การรับแรงเนี่ยมันก็พอประมาณ นะครับแต่อย่าให้หลวมมากละกัน ดูว่ามันสนิทไหม ร่องของมันสนิทไหมนะฮะอย่างเงี้ย มันต้องสนิทนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ อันนี้ก็ใช้มานานพอสมควรแล้ว นะครับ ยี่ห้อเนี้ย ใช้มากับรถถอดน็อต นะฮะ เข้าออก ก็ดีก็แรงก็โอเคนะครับพอได้ นะครับจะให้แรงแบบใหญ่ๆนี่ตัวนี้ไม่ใหญ่นะฮะถ้าวัดโดยมือแล้วไม่ใหญ่มากมาย อันนี้ได้ไปขันทำอย่างอื่นด้วยนะยังทำ น็อตขายน็อตที่บ้าน นะครับเป็นบล็อก อ่ะเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะออกมาเป็นงี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่แบตดู ใส่แบต ลูกนี้นะฮะ อ่า เราติดหรือเปล่าเสี่ยงดูนะครับ เห็นไหม โอเคป่ะ นี่เราสังเกตไฟนะครับ อันนี้หมุนเข้านะครับถ้าหมุนเข้าคือผลักไปทางขวา ถ้าหมุนออกก็ผลักตรงนี้ไปทางซ้ายนะหมุนออกนะฮะนี่หมุนออก แต่ถ้าเราต้องการที่แบบว่าการหมุนออกนะถ้ามันไม่มีน็อตมันก็จะไม่หมุนไม่ทำงานเราก็กดตัวนี้นะฮะนะเรากดสวิตช์ตัวนี้ให้ไฟตรงนี้ดับนะครับทำไมนะ กดให้ดูนะครับ เนี่ย อ่ะไป อันนี้แรงนะแรง ถ้ามางี้แรงนะครับ ถ้ากดค้างไว้ อันนี้แบตลูกนี้นะครับแบตที่ผมคาดการณ์ว่ามันจะเสียแต่ไม่ได้เสียนะครับ เป็นสวิตช์เสียเอาแบตนู้นมาอีกตัวนะครับ อันนี้แบตใช้นี่เคยซ่อมไปแล้วครับผมซ่อมเอง มันใช้ได้หมดเลยครับ อันนี้ยังไม่แรงฮะอันนี้แรง นี่แรงมาก ไฟตัวบนนี่ตัวแรงนะครับ ตัวล่าง เบานะฮะ บนแรง โอเคนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็โปรดไลค์ช่อง Than Fictional นะครับครับสวัสดีครับ